ตรงนี้ก็เป็นภาพปริศนานะคะ ก็เป็นรูปปากนะคะ คอยกัดกินนะคะ ไม่ทราบว่ากัดกินอะไร แต่ข้างในมีการกักขังวิญญาณนะคะ แล้วก็ที่แหลมๆออกมาถ้ามองในโลกวิญญาณ คือไม่ให้ วิญญาณ ด้านนอกเข้าไปช่วยนะคะ ก็เสียงร้องว่าช่วยด้วยประมาณนี้ แล้วก็ ที่แหลมๆก็เหมือนรูปปากที่คอยกัดกินคนไทยหรือแผ่นดินไทย ไม่อยากให้เอาไว้เอาออกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ก็เป็นการวางแผนของเขา งานนี้ก็ฝาก พี่ริวจิตสัมผัสนะคะว่า มันมีเหตุการณ์แบบนี้คือเวลาหนูผ่านตรงสามแยกเชื้อเพลิง ตรงแยกสนามบินน้ำตลาดสดเสนนันจะมีลูกสีทองเป็นแหลมๆเหมือนหนามคล้ายๆทุเรียนแต่ว่าในนั้นมีวิญญาณร้องให้ช่วยเหมือน เวลาพูดถึงเขาก็จะมีการรัดคอ เหมือนไม่ให้เข้าไปยุ่งประมาณนี้นะคะก็ฝากพี่หลิวด้วยขอบคุณค่ะแล้วก็มีเรื่องคดี กงสุลเสียชีวิตกระทันหันกับการ อาอาจจะมีการแอบเอาชิ้นศพไปใช้ที่เอาศพออกไม่ได้ แล้วก็อีกอันหนึ่ง ที่ว่าตึกมีปัญหากันอยู่ตอนนี้อยากรู้ว่าเจ้าของตึก ที่ว่าซื้อมาห้าปีแล้วแขกเข้าไป ครอบครองนะคะ อันนั้นถามเจ้าของก่อนว่าเอาเงินจากไหนมาซื้อ ขอบคุณค่ะ แล้วก็มีคดีดังของลุงพลนะนะคะ ก็มีพ่อแบมกับแม่ชมพู่นะคะ แล้วก็มีเหน่งเมเดย์ อันนี้ เอาพ่อแบมกับแม่ชมพู่ก่อน เนื่องจากว่ามีการทำมนต์ดำใส่นะคะ คนที่เคยเป็น เอฟ ซี หนูช่วยหนูก็เสียชีวิตแล้ววันก่อนหนูเข้าไปดู เพื่อหาหลักฐานเพิ่มเขาก็พยายามปล่อยของมาเล่นงานลูกหนูกระดูกนิ้วแตก แล้วไปดูพ่อแบมก็ ปล่อยของมาปลาในท้องร่องสวนตัวหนึ่งเกือบสองกิโลก็เสียชีวิตนะคะเลือดไหล นั่นคือปลารับเคราะห์แทนนะคะ ส่วนหนึ่งหนึ่งเมเดย์ก็น่าจะเกี่ยวกับการค้าที่ดินแล้วก็เกี่ยวโยงคนในวังหรือไม่อันนี้แค่สันนิษฐานนะคะแต่เซนส์ไม่เคยผิดค่ะขนาดพระคมที่วางยาพระพันปีหลวงวางยาในวังหนูยัง เม้นเดียวยังจับได้ตั้งเยอะนะคะที่จริงอยากจับให้ต่อแต่ว่าดูแล้ว มีคนอยากได้ เงินเปอร์เซ็นต์มากก็เลยเบรกไว้ก่อน แค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ